ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับคุณปั้นห้วยหลังผานะครับเรื่องเล่ากระเป๋านักเดินทางผมอยู่ที่สถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนีนะครับหรือเรียกสั้นๆว่าสบยช.เราอยู่ที่หอผู้ป่วยเพชรหนึ่งนะครับเป็นหอผู้ป่วยดูแลผู้ติดยาเสพติดอยู่กับคุณเจษฎากรนะครับพี่เป๊กครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณปูน
พี่เป๊กนี่เป็นหัวหน้างานผมเองนะครับเป็นสายบังคับบัญชาของผมเลยนะครับถ้าพูดถึงเรื่องสายบังคับบัญชาเรื่องของกฎเกณฑ์กฎระเบียบเรานึกถึง bureaucracy แบบดั้งเดิม นั่นคือระบบราชการแบบเก่า ถ้าแนวคิดทฤษฎีที่หลายคนรู้จักคุ้นเคยก็คือแม็กเวเบอร์ผู้ให้นิยามของทฤษฎีระบบราชการแต่ปัจจุบันนี้มันไม่ใช่แม็กเวเบอร์ละพี่เป๊กมันเป็นยังไงลองพออธิบายใช่ไหม
ครับก็อย่างที่คุณปูนว่านะครับในการระบบราชการนะครับก็จะ มีการเปลี่ยนแปลงนะครับตามกาลเวลานะครับก็จะมีการขัดแย้งกันทางด้านทฤษฎีนะครับซึ่งในปัจจุบันก็จะเป็นระบบราชการแบบใหม่นะครับซึ่ง แต่ก่อนนะครับก็จะปรับเปลี่ยนนะครับโดยการ เน้นนะครับเป้าหมายนะครับมากกว่า process หรือกระบวนการในการทำงานนะครับ
Post bureaucracy เนี่ยหลังระบบราชการเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงการทำงานก็เริ่มรู้สึกว่าดีขึ้นถ้าพูดถึงแนวทางแก้ไขปัญหาผู้ใต้บังคับบัญชาพูดถึงลูกน้องพี่เป๊กเนี่ยพูดกันตามหลักบริหารเนี่ยตอนนี้ก็มีแนวคิดเรื่องของ law of the situation กฎแห่งสถานการณ์ของ Parker Follett ที่บอกว่าผู้รับคำสั่งเนี่ยไม่ชอบเรื่องของ บังคับอยู่แล้วนะตามแบบทฤษฎีแบบดั้งเดิมแม็กเวเบอร์ใช่ไหมระบบราชการแบบดั้งเดิมแต่ปัจจุบันนี้ชอบแบบพี่เป๊กเคยมีประสบการณ์เลยลองเล่าถึงแนวทางแก้ปัญหาเรื่อง
ในการแก้ไขปัญหาเมื่อเกิดปัญหาในองค์กรนะครับหรือว่าในที่ทำงานนะครับเราก็จะยึดหลักของ Parker Follett นะครับหรือกฎ Law of the Situation นะครับโดย ในการสร้างสัมพันธภาพกับน้องนะครับหรือผู้ใต้บังคับบัญชานะครับก็คือเราจะสร้างสัมพันธภาพที่ดีต่อกันและก็ทัศนคติที่ดีคือเราจะไม่ บังคับน้องหรือว่าอะไรเราจะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับก็คือยกตัวอย่างเช่นเวลาเกิดปัญหาอะไรตอนเวลาที่เราจะสอนน้องหรือว่าแนะนำนะครับเราก็จะไม่ตำหนิหรือต่อว่าต่อหน้าผู้คนนะครับเราก็จะ เรียกพบเป็นการส่วนตัวหรือไม่ก็เวลาเรารับประทานอาหารหรือเวลากลับบ้านนะครับเราก็จะ คอยสอดแทรกพูดคุยกับน้องแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไปนะครับโดยเน้นที่สัมพันธภาพความอบอุ่นหรือว่าความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันมากกว่าครับ
นะครับก็จะเป็นการบริหารคนที่ง่ายขึ้นนะครับตามหลักการบริหารของ Parker Follett นะครับที่เน้นเรื่องสัมพันธภาพนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณ นะครับพี่เป๊กมากนะครับที่มาให้ความรู้ในคลิปนี้นะครับในการนำเสนอ ถ้าพูดถึงเรื่องของการพัฒนาคนเนี่ยในหลักรพสเนี่ยถือว่าเราเน้นการพัฒนาคนมากกว่าพัฒนางาน เพราะว่าเชื่อว่าเมื่อคนมีคุณภาพแล้วงานจะมีคุณภาพตามนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณจริงครับ คุณเจษฎากรนะครับพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการครับขอบคุณครับสวัสดีครับพี่เป๊กครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ
ครับ ครับขอบคุณขอบคุณกันสวัสดีครับสวัสดีครับ